คือในประเด็นนี้นี่ต้อง ยอมรับซะก่อนว่า ความรู้สึกประชาชนเนี่ย มีความรู้สึกว่ายังไงมันก็เป็นบวกสำหรับพรรคประชาธิปัตย์ ความรู้สึกเขาอย่างนี้มาตลอด แล้วเราเองผมในฐานะนักกฎหมายก็บอกกับเพื่อนๆบอกว่า ไอ้คดีแรกที่มันผ่านมาเนี่ยยังไงมันคงหนีไม่พ้นนะ ถ้า เอาข้อเท็จจริงมาตีแผ่ลึกๆเนี่ย มันไปแน่นอน ประชาธิปัตย์เจอลบแน่นอนนะ มันต้องหนีไปข้อกฎหมาย หวยมันก็เลยออกมาเป็นข้อกฎหมายจริงๆแต่เราก็ยังคาดไม่ถึงว่าข้อกฎหมายที่ว่านั้นมันจะออกมาบอกว่า15 วัน 15 วันคุณไม่ จัดการให้เสร็จภายใน15 วันนับแต่วันที่คุณรู้เรื่องใช้ภาษาง่ายๆว่านับแต่วันที่คุณรู้เรื่อง
ครับ
นะที่ในนั้นก็บอกว่าพอคุณทราบแล้วคุณไม่จัดการยื่นศาลรัฐธรรมนูญก็ถือว่าเขาใช้คำว่า ทำนองว่าชาวบ้านเขาฟังกันดูว่าบอกว่าไอ้อย่างนี้มันขาดอายุความ
ฮะ
แต่ผมอยากจะเรียนว่า มันมีหลายเรื่องนะในรัฐธรรมนูญก็ดีในกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องก็ดี มัน คำว่า15 วันเนี่ยได้มีการไปถกกัน ในมหาลัยธรรมศาสตร์
ครับ
นะครับ ที่ท่านไปเรียนปริญญาโทที่ธรรมศาสตร์
ครับ
เขาวิเคราะห์กันเรื่องนี้บอกเอ๊ะไอ้15 วันเนี่ยมันไม่ใช่อายุความนะ มันเป็นเรื่อง เขากำหนดเวลาเร่งรัดให้คุณทำให้เสร็จภายใน15 วัน ถ้าไม่เสร็จแล้วก็เท่ากับว่าคุณเนี่ยมันละเว้นการปฏิบัติการตามหน้าที่มันล่วงเลยไปแล้วมันไม่มีอะไรบอกเนี่ยครับว่า ถ้าเลย15 วันแล้วมันจะเสียหาย เหมือนอย่างในกฎหมายรัฐธรรมนูญ เรื่องวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญเองนะ ในตัวบทเลย มันเขียนไว้บอกว่า ไอ้วิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย จะต้องออกเป็นกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ แล้วจะต้องออกให้เสร็จภายใน1 ปี นับแต่วันที่ มีการแถลง นโยบายต่อสภา ก็ปรากฏว่า จนกระทั่งเดี๋ยวนี้วิธีพิจารณาของศาล รัฐธรรมนูญเองก็ยังไม่ออกพ้นปีมาตั้งนานมากแล้ว
ครับ
นี่ก็เหมือนกัน ถ้าหากว่าเคร่งครัดตามที่กฎหมายอันนี้มันกฎหมายนะฮะ ไอ้ตัวนั้นมันกฎหมายลูกแท้ๆนะ อันนี้ตัวบทเขาบอกว่าเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยหลัง1 ปีแล้วเนี่ยถ้าคุณไปออกกฎหมายมามันเป็นโมฆะหรือไงมันไม่ใช่ ไม่เป็นโมฆะมีหลายฉบับที่ ออกมาหลัง1 ปี
ครับ
นะครับมันก็ยังกฎหมายนั้นก็ยังใช้ได้ ในฉบับแรกนี่หลายฝ่ายโดยเฉพาะฝ่ายวิชาการก็มองในเรื่องนี้ว่า มันเป็นทางออกของเขาเหรอเนี่ย ที่ทำให้ประชาชนยิ่งแคลงใจ
โอ้ครับ
โดยเฉพาะผมกลับเรียนต่อว่าโดยเฉพาะคนเสื้อแดง
ครับ
ที่มองดูว่าตอนนี้มัน2มาตรฐานมันจะ 3-4 มาตรฐานไปแล้วไงเนี่ยตอนนี้ เขาก็มองว่ามันออกไปได้ยังไงทำไมประชาชนนี่เขาอยากรู้นะ ว่า จริงๆแล้วมันผิดหรือไม่ผิดที่คุณเอาเงินของราษฎร29 ล้านไปใช้แล้วก็ชี้แจงไม่ถูกต้องเนี่ยนะ
ครับ
นี่ประการแรก
นะ
ประการที่สอง ในคดีที่ท่านวิชิตได้กรุณาบอกเมื่อกี้นี้ว่า มันเพิ่งตัดสินไปเมื่อเร็วๆนี้เป็นเท่าไหร่นะ
200
4 ต่อ 3 4 ต่อ
4 ต่อ 4 4 ต่อ 3 4 ต่อ 3 ครับ
3 ไอ้4 ต่อ 3เนี่ยมันมาใหม่มันไม่45 วัน
ครับ
เดิมประชาชนนึกว่าพอประชาธิปัตย์ยื่นไปปั๊บเนี่ยมันจะต้องออกมาว่าเฮ้ยขาดอายุความแบบ15 วันอีกแล้วแต่ไม่ใช่
ครับ
ไอ้ตรงนี้ปรากฏว่าประชาชนติดตามดู มาตลอดผมออกกำลังเช้าๆไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่บอกโอ้ยอย่าไปหวังเลย มันตัดสินยังไง มันก็ชนะไปเหมือนเดิมอีกอะ
ครับ รายละเอียดเดี๋ยวเราไปพูดกัน
ครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตตรงนี้ให้มันจบไปเลยนะ
ในเนื้อหาอีกทีนะครับ ครับครับ
ว่าพอมาดู คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแล้วปรากฏว่าศาลรัฐธรรมนูญไปออกอะไรออกบอกว่า อันนี้เนี่ย นายทะเบียน ของกกต.ไม่ได้มีความเห็น
ครับ
แต่นายทะเบียนกกต.เนี่ยไปนั่งในกกต.
ในฐานะ
และ ในฐานะประธานกกต.
ครับ
ไม่ได้นั่งในฐานะนายทะเบียน ประชาชนก็เลยแคลงใจเฮ้ย ก็คุณวิชิตนี่เป็นทั้งประธานกกต.และเป็นนายทะเบียนด้วยก็นั่งประชุมอยู่คุณบอกว่าเอ๊ะเขาไม่ใช่
ครับ
ในฐานะนายทะเบียนเหรอเนี่ย <laughs> ก็เลยเกิดความแคลงใจว่าเมื่อไม่ผ่านนายทะเบียน
ครับ
แล้วเอาเข้าประชุมกกต.แล้วก็ส่งศาลรัฐธรรมนูญเลยเขาบอกอันนี้มันผิดขั้นตอน
ครับ
อันนี้ต้องยกคำร้องอันนี้
อ๋อครับ
ครับ